วันนี้ทำไปเรื่อยๆเพราะว่ามัน passive ได้เลยครับไม่เคยเจอครับอะไรเนี่ย วันนี้เราก็บอกโอ้โหวันนี้ใครที่มาเจอ Happy เลยถือว่าโชคดีมากๆแล้วที่นี่ยิ่งกว่านั้นนะผู้บริหารนะครับผู้บริหารระดับ CEO นะครับหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ การที่เป็นคนรุ่นใหม่นะฮะมันจะทันสถานการณ์ของโลกปัจจุบันและโลกอนาคตครับ ในระบบไอทีระบบของ network ระบบของในเรื่องของ เทคโนโลยีเนี่ยเขาล้ำหน้าเขาตอบสนองให้เราเราแค่กระดิกปลายมือปุ๊บเนี่ยส่งไปให้กับ ผู้มุ่งหวังกับลูกค้าอะไรเนี่ยเขาสามารถดูสินค้าดูรายละเอียดได้หมดเลยหรือเข้ามาสมัครได้หมดเลยครับนี่คือความเจ๋งนะครับ ตรงนี้เลยใครที่มา happy นะครับถือว่าโชคดีมากๆแล้วก็แค่ผมทำยังไงครับแค่พาคนมาเข้าระบบอย่างนี้ เพราะที่นี่เนี่ยเขามีระบบในเรื่องของหมอก็ดีในเรื่องของคนที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็ดีในเรื่องของระบบออฟไลน์ออนไลน์เนี่ยเราพาเขามาเรียนมีระบบทำได้หมดเลยนะครับแค่และยิ่งกว่านั้นครับบริษัทของเรานะ มีเป้าหมายชัดเจน 4,000 ล้านที่เมืองทองธานีวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับ ครับผมเชื่อว่าคนที่มีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยทุกคนที่นี่นะจะไปยืนตำแหน่งเงินแสนเงินล้านด้วยกันที่เมืองทองธานีวันที่ 16 มิถุนายนพบกันนะครับครับเขาบอกว่าอยากฝากไว้ครับ อย่าเสียเวลาทั้งชีวิตนะครับคิดเองจงก๊อปปี้คนสำเร็จและลงมือทำสวัสดีครับ